ค่ะ ทำอาหารให้คุณป๋านะคะ ผัดเครื่องนะคะ ใส่ไข่พี่น้องเอ้ย พริกหยวกนะคะ ปาปริก้า ฝรั่งนะคะ แล้วก็ ฮอทดอกนะคะฮอทดอกนะคะ ใส่ฮอทดอกแล้วก็ หัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็พริก เหลืองปาปริก้าเหลืองนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศสดๆนะคะ มะเขือเทศสดๆปาปริก้า แล้วก็ผัดใส่คำเสมอนะคะ ฮอทดอกนะคะพริกปาปริก้านะคะเหลืองๆนะคะ แล้วก็มะเขือเทศด้วย ผัดให้อ่อนๆนะคะ เครื่อง ไข่เจียวนะคะ ทำไข่เจียวให้คุณป๋านะคะ อันนี้ไข่เจียวนะคะ เจียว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 นะคะ เอ็น คุณหลอดนะคะ แครอทนะคะ พี่น้อง บลูทูธพนะพี่น้องเพิ่นว่าหวานมันนะคะ หวานมากนะคะ แล้วก็มันอันนี้หัวมันนะคะ พี่น้องหัวมันนะคะ เผาหัวมันนะคะ ผักดองพี่น้อง อีก3 วันนะคะ3 วันทานได้นะคะ ผักดองนะคะ พริกสดๆนะคะ กะหล่ำนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ อร่อยมากก็บอก ใส่เสมอนะคะ ทอดไข่นะคะ คุณป๋าแต่เช้ายังไม่ทานอะไรนะคะ บอกไว้ก่อน ฝีมือนะคะ แม่ครัวแซ่บเวอร์นะคะ บอกไว้ก่อน ทีนี้ก็ทอดไข่ให้คุณป๋านะคะ พี่น้องเอ้ย เวียกงานการบ่สร้างให้กับเขาอยู่เบิดมื้อนะคะ ตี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 ไข่นะคะ ทอดไข่เสร็จแล้ว ต้มจับฉ่ายต่อด้วยพี่น้องเฮ็ดกับข้าวอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยทานได้นะคะ ทอดไข่เบิดแล้วพี่น้อง ต้มจับฉ่ายต่อนะคะ เอ้า เราปิดเตาเหรอเนี่ย พี่น้องเอ้ยข่อยลงปิดไฟพี่น้องเฮ็ดผิดสูตรแล้วพี่น้องเอ้ยผิดสูตรแล้วนะคะ แทนน้ำมันได้พี่น้องเสมอนะคะ คุณไปไม่ทานข้าวแต่เช้าเลยนะคะ ฝีมือเขาดีจริงๆ เสร็จแล้วนะคะ อะไรพริกนะคะ พริกหยวกนะคะ สับ ฮอทดอกนะคะ แซ่บ แล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แซ่บ โอเคนะคะ เดี๋ยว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 พี่น้อง อาหารอร่อยจริงๆฝีมือเขาดีจริงๆ ทอดไข่พี่น้องทอดไข่ มาดามทอดไข่บ่ค่อยเป็นแผ่นนะพี่น้องแต่รสชาติแซ่บ แซ่บนะคะแม่ค้าแซ่บเวอร์นะคะ โอเค โอเค ฝีมือเขาดีจริงๆนะคะ มาดู น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ ฝีมือ ต้องแบ่งเป็น2จานนะคะ คุณป๋าต้องทาน2ครั้งนะคะ จะทำยังไงดีเนาะทีนี้ไข่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ข้าวนี้นะคะแอนแอนแอนให้คุณป๋าตักเองนะคะ วันๆไม่ทำอะไรนะคะ แม่บ้านอย่างเดียวนะคะ ขึ้นนะคะสวยไหม น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ ต้องให้มันแบบนี้ ต้องให้มันแบบนี้นะคะ ฝีมือฝีมือไหมคะ กับแกล้มนะคะ ผัก ทอดไข่นะคะ มันค่อยไม่เลี่ยนนะคะ เสิร์ฟคุณปากก่อน อร่อย ฝีมือจริงๆ ฝีมือเขาดีจริงๆนะคะ วันๆทำแต่กับข้าวนะคะ เสิร์ฟคุณป๋าก่อน แอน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 ชาลาเมน คุณป๋าไม่สบายอีกแล้วนอนทั้งวันเลยนะคะ นอนทั้งวันเลยนะคะ พี่น้องเอ้ย คนบ่สบายเฮ็ดหยังให้กินก็บ่กินพี่น้อง คนบ่สบายเฮ็ดหยังให้กินก็บ่กินนะคะ แกตักเองนะคะ สูตรมาดามสองสูตรนะคะ ทำได้นะคะ Bara deg gjøre som du vil. เสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ น้องเอ้ย ข่อยก็มันเฮ็ดกับข้าวอยู่เบิดมื้อ ป๋าข่อยก็บ่ค่อยกินข้าวอยู่เบิดมื้อ พุ้นล่ะพี่น้อง ข่อยเฮ็ดกับข้าวอยู่เบิดมื้อ อันนี้กุนหลอดแครอทนะคะ แล้วอันนี้ก็จะต้มจับฉ่ายอีกรอบนึงนะคะ ต้มจับฉ่ายนะคะ พอดีมีผักพี่น้อง มีผักนะคะ ก็เลยจะต้มจับฉ่ายนะคะ อันนี้ก็จะต้มจับฉ่ายนะคะ ต้มจับฉ่าย แล้วก็อันนี้ก็ผักดองเสร็จแล้ว อันนี้ก็เค้กนะคะ นี่ก็มันฝรั่ง มันฝรั่ง ลืมเอาหัวมันไปป๋าพี่น้อง ลืมเอาหัวมันไปป๋าก่อน ป๋านะคะ ค่ะ มันหมกพี่น้อง มันหมกแล้วหอมๆ นะคะ หม้อดำปีปีพี่น้อง หม้อดำปีปี หมกหมกพี่น้อง มันก็แซ่บ เดี๋ยว ไมโครเวฟใหม่นะคะ ไมโครเวฟอีกรอบหนึ่งค่ะ ลองนะคะ แซ่บๆนะคะ เฮ็ดกินอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย พู้นล่ะ มันหมก หมกมันเลยพี่น้องเฮ็ดมันสุกกัน พี่น้องเอ้ยไคแหน่เฮ็ดกับข้าวเป็นพี่น้อง เฮ็ดข้าวกินอยู่เบิดมื้อ ฝีมืออยู่นะคะ โอเคนะคะ เวฟก่อนนะคะ เวฟก่อนนะคะพี่น้องเอ้ย ฝีมือเขาก็ดีจริงๆ อันนี้ขยะนะคะขยะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะคะสไตล์มาดามเองนะคะ อยู่ง่ายกินง่ายสไตล์มาดามเอง พี่น้อง ข่อยดีอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเฮ็ดกับข้าวเป็นเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างพี่น้องเล่นอยู่เบิดมื้อนะคะ เล่นเบิดมื้อกินเบิดมื้อเด้อพี่น้องเด้อ เป็นห่วงทุกคนนะคะไทยแลนด์ได้วางไหนพี่น้องปากบ่เว้าบ่ได้ไอบ่ได้พี่น้องปากบ่ออกเว้าบ่ได้ไอบ่ได้พี่น้อง ฮู้แต่ว่า โอ้ยเมื่อยล้า นับมื้อล้าไปพี่น้อง อยากกลับบ้านก็บ่ได้กลับ เงินก็บ่มี โคโรนาก็หลายม็อบก็เกิดโอ้ยพี่น้องเว้าบ่ได้ก็ต้องอยู่นอร์เวย์ต่อไปนะคะ ต้องอยู่นอร์เวย์ต่อไปนะคะ
Kan ikke du lukke opp døra til badet? Det blir altfor kaldt her, skjønner du.
โอเค ให้ you win one water.
Nei, jeg har vann her.
โอเค โอ้ Warm.
Er potet?
Ja. Ja, jeg kan i dag jeg kan lage deg sånn.
Ja.
Ikke mik lage you kan vinne sammen med. โอเคนะคุณว่าคุณป๋าทานแล้วนะคะ จะหมดแล้วนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ ที่กดติดตามมาดามนะคะ มาดามWanลั่นลาสารคาม In Norway นะคะ มาดามอยู่นอร์เวย์ด้วยพี่น้องเด้อแต่มาดามเป็นคนไทยนะคะ รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย พี่น้องเอ้ย ปากบ่ออกว่าบ่ได้ จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน ข่อยร้องเพลงสำหรับพี่น้อง ข่อยฮักเบิดทุกคนไหมพี่น้อง ข่อยห่วงข่อยเป็นห่วงเป็นใยเบิดทุกคนพี่น้องเอ้ยว่าบ่ออก แต่งหน้าเข้มไปหน่อยนะคะ 20 นาทีหรือยังเอ่ย19 นาทีแล้วนะคะ โอ้ยคิดฮอดหลานหน่อย คิดถึงคุณคุณนะครับ ยายคิดถึงนะครับ คุณคุณ หลานหน่อยอยู่ระยองนะคะ โอเครักนะคะทุกคน ฝันดีนะคะ ห่วงใยนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย